เมื่อวานนี้ค่ะโอ้โหทีมชาติไทยให้ของขวัญเหมือนกัน
สุดยอด
happy มาก
ถล่มเลยเห็นไหม
นะถล่มไปเลยนะคะ ไปเล่นที่บ้านเขาที่ไชนีสไทเปแต่ว่า
Chinese Taipei ลูกแรกมาแล้ว
ลูกแรกไป
1-0 นะครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับก็อิชิอิให้ลงเป็นตัวจริงนะครับตามที่เขาบอกก็คือเกมแรกเนี่ย มันน่าจะโดนรับลึกเขาเลยอยากใช้ฟอร์ไนและเกมที่
ค่ะ
2 เขาก็ตามสัญญาเขาก็กลับมาใช้ศูนย์หน้าตัวเป้าจริงๆซึ่งก็มีหนึ่งเดียวโอ้โหแล้วดูลูกนี้สุภโชคครับแทงอย่างงามครับ
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็ ไชนีสไทเปหรือไต้หวันเนี่ยนัดนี้มาแบบกงๆครับถ้าเรามองกันแบบไม่เอาแค่ทีมชาติไทยนะเหมือนแมนยูนัดเจอแมนซิตี้เลย
ค่ะ
จะบุกก็ไม่บุกจะเล่นรับก็ไม่รับแล้วหลังลอยสูง
มาดูหลังเกมกันหน่อยนะคะมาซาทาดะอิชิอิให้สัมภาษณ์หลังเกมค่ะบอกว่าพอใจกับผลงานทั้ง2เกมที่ชนะได้ทั้งหมดนะคะเกมนี้เนี่ยก็มาเล่นเกมเยือนแฟนบอลมาเยอะมากนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผลักดันทีมพวกเรามากๆครับนะคะแล้วก็อิชิอิก็บอกว่าเราเจอคู่ต่อสู้ทีมเดียวใน2เกมติดก็วิเคราะห์เกมออกมาได้หมดได้ดีนะคะในการเจอกับไชนีสไทเปเกมนี้เนี่ยมันจะบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดพูดว่าสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์แบบเลยไหมก็ยังไม่สมบูรณ์ทั้งหมดนะคะเพราะว่าไปเสียประตูเร็วในช่วงครึ่งหลังซึ่งไม่ควรจะเสียนะ
เขาก็มองเหมือนแฟนบอลนะ
ใช่แล้วก็วิธีการเลือกนักเตะของผมเนี่ยผมมองจุดแข็งของแต่ละคนแล้วก็นำมาปรับใช้ตามแท็กติกที่วางไว้ก็ต้องชมนักเตะด้วยที่ทำผลงานได้ดีตลอด90 นาทีนะคะ